สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และอาจจะช่วยแก้ปัญหาใหญ่ในชีวิตของใครหลายคนได้ นั่นคือ วิธีแก้ความขี้เกียจให้หายภายใน 5 นาที ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกว่า ไม่มีแรงทำแต่ก็ต้องทำใช่ไหมครับ อยากจะทำงานชิ้นสำคัญให้เสร็จ อยากจะออกกำลังกาย แต่ร่างกายและจิตใจมันไม่เป็นใจเอาซะเลย วันนี้ผมจะบอกคุณว่า ความรู้สึกนั้นสามารถเอาชนะได้ครับ และใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า มีงานสำคัญกองอยู่ตรงหน้า หรือมีเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จ แต่คุณกลับรู้สึกไม่มีแรง ไม่มีไฟที่จะลงมือทำ คุณเคยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยใช่ไหมครับ คุณเคยคิดว่าความขี้เกียจเป็นนิสัยที่แก้ยาก หรือเป็นสิ่งที่ต้องยอมแพ้ให้มันไปใช่ไหมครับ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของวิธีแก้ความขี้เกียจให้หายภายใน 5 นาทีครับ เราจะมาเรียนรู้ว่า การที่เราสามารถเอาชนะความรู้สึกไม่มีแรงทำได้นั้น ไม่ได้ต้องใช้พลังงานมหาศาล หรือต้องรอให้มีแรงบันดาลใจ แต่เป็นการใช้การลงมือเล็กๆ เป็นตัวจุดประกายครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า การลงมือทำเล็กๆ แค่ 5 นาที จะมีพลังอะไรไปเอาชนะความขี้เกียจที่เรื้อรังมานานได้คำตอบคือ มันมีพลังมหาศาลครับ เพราะมันคือการหลอกสมองให้เริ่มทำงาน เมื่อสมองได้เริ่มทำแล้ว ความเฉยชาและความขี้เกียจก็จะค่อยๆหายไปเองครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่า ฉันทะซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา เกี่ยวข้องกับการเอาชนะความขี้เกียจอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถเอาชนะความขี้เกียจและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับ เพราะความเข้าใจที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อการทำงานและชีวิตไปตลอดกาลครับ เมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า การลงมือเล็กๆเป็นตัวจุดประกาย คือหัวใจสำคัญของการเอาชนะความขี้เกียจใช่ไหมครับ ในทางพุทธศาสนามีหลักธรรมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง นั่นคือ ฉันทะครับ ธรรมะ ฉันทะคืออะไร ฉันทะคือความพอใจในงานที่ทำ หรือความปรารถนาที่จะทำในสิ่งนั้นๆครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ฉันทะก็คือไฟในการทำงานนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ฉันทะเป็นหนึ่งในอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ หมายถึงการที่เราต้องสร้างความพอใจและความรักในการทำงานนั้นให้เกิดขึ้นในใจของเราก่อนครับ แต่ในชีวิตจริง เราไม่ได้รู้สึกพอใจในทุกๆงานที่ทำเสมอไปใช่ไหมครับ บางงานเป็นงานที่เราต้องทำแต่เรากลับรู้สึกเบื่อหน่าย หรือไม่มีแรงจะทำเลย พระพุทธองค์ทรงสอนอีกว่า การที่เราจะสร้างฉันทะให้เกิดขึ้นได้นั้น ต้องเริ่มจากการลงมือทำก่อนครับ เมื่อเราได้เริ่มลงมือทำแล้ว ใจของเราก็จะค่อยๆเกิดความผูกพันและพอใจในงานนั้นมากขึ้น ในมุมมองของจิตวิทยา การเอาชนะความขี้เกียจด้วยการลงมือทำเล็กๆ กฎการลงมือทำ5 นาที นั่นเองครับ นักจิตวิทยาค้นพบว่า สาเหตุหลักที่เราผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ได้เป็นเพราะเราขี้เกียจอย่างแท้จริงครับ แต่เป็นเพราะเรากลัวว่างานนั้นจะยากเกินไป หรือต้องใช้เวลานานเกินไป สมองของเราจึงหาข้ออ้างที่จะไม่เริ่มทำครับ โดยมีหลักการง่ายๆคือ ถ้ามีงานที่คุณไม่อยากทำให้คุณลองทำสิ่งนั้นเพียงแค่5 นาทีครับ เมื่อครบ5 นาทีแล้ว ถ้าคุณยังรู้สึกไม่อยากทำต่อ ก็ให้หยุดทำได้เลยครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่คือ เมื่อคุณได้เริ่มทำแล้ว คุณจะพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ และคุณจะมีแรงที่จะทำต่อไปได้เรื่อยๆ
ผมอยากเล่าเรื่องของคุณอาร์มครับ คุณอาร์มเป็นนักเขียนอิสระที่ต้องทำงานเขียนบทความส่งให้ลูกค้าทุกวัน แต่คุณอาร์มมีปัญหาเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งครับ ทุกวันเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีแรงที่จะเขียนบทความเลย จนงานค้างกองโตอยู่ตรงหน้า จนวันหนึ่ง คุณอาร์มได้ลองใช้ 5 นาที เขาบอกกับตัวเองว่าวันนี้ขอเขียนแค่ 5 นาทีก่อน แล้วถ้าไม่อยากเขียนต่อก็จะหยุด ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อเขาได้เริ่มเขียนไปแล้ว 5 นาที เขาก็รู้สึกมีไฟขึ้นมาครับ และสามารถเขียนบทความจนเสร็จได้ในที่สุดครับ หลังจากนั้นมาคุณอาร์มก็ใช้เทคนิคนี้เป็นประจำ และมันก็ช่วยให้เขาสามารถเอาชนะความขี้เกียจและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของการลงมือเล็กๆเป็นตัวจุดประกายแล้ว คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจเอาชนะความขี้เกียจ 5 นาที โดยคุณสามารถทำได้ทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ลงมือทำวันนี้ เริ่มเล็กก็พาไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้ ผมอยากให้คุณลองเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน โดยเฉพาะช่วงที่คุณรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับความขี้เกียจ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ 1. ระบุงานที่ต้องการทำ เลือกงานที่คุณรู้สึกไม่อยากทำมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้าน การส่งอีเมลสำคัญ หรือการเริ่มอ่านหนังสือเล่มใหม่ก็ได้ 2. ตั้งเวลา 5 นาที บอกกับตัวเองว่า ฉันจะทำสิ่งนี้เพียงแค่ 5 นาทีก่อน แล้วถ้าไม่อยากเขียนต่อ ก็จะหยุด 3. ลงมือทำทันทีครับ เมื่อตั้งเวลาแล้วให้คุณลงมือทำทันทีครับ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องวางแผนอะไรมากมาย แค่ลงมือทำตามที่บอกกับตัวเองไว้ 4. สังเกตความรู้สึก เมื่อครบ 5 นาทีแล้ว ให้คุณสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นครับ คุณจะรู้สึกดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ และมีความรู้สึกอยากจะทำต่อใช่ไหมครับ 5. ตัดสินใจต่อ เมื่อครบ 5 นาที คุณมีสิทธิ์ที่จะหยุดทำได้เลยครับ หรือจะทำต่อไปอีก 5 นาทีก็ได้ครับ การให้สิทธิ์ตัวเองแบบนี้จะช่วยลดความกดดัน และทำให้คุณรู้สึกอยากจะทำต่อไปครับ จำไว้นะครับว่า เริ่มเล็กก็พาไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้ การเริ่มต้นด้วย 5 นาทีอาจดูเหมือนน้อยนิด แต่เมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ คุณจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ คุณจะกลายเป็นคนที่ลงมือทำได้ทันที และความขี้เกียจก็จะค่อยๆหายไปเองครับ ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เดินทางสำรวจเคล็ดลับสู่การเอาชนะความขี้เกียจ นั่นคือการใช้การลงมือเล็กๆเป็นตัวจุดประกาย เราได้เรียนรู้ว่า ฉันทะคือไฟในการทำงานที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยการลงมือทำกฎ 5 นาทีคือเทคนิคทางจิตวิทยาที่ช่วยหลอกสมองให้เริ่มทำงาน การเริ่มต้นด้วย 5 นาทีสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ วันนี้คุณได้ค้นพบวิธีแก้ความขี้เกียจที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุดแล้วครับ คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะทำหนึ่งก้าวดีกว่าไม่เริ่มเลย โดยไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกใด ๆ เลย จำไว้นะครับว่า เริ่มหนึ่งก้าวดีกว่าไม่เริ่มเลย คุณมีพลังในการเอาชนะความขี้เกียจได้ด้วยตัวคุณเอง ชีวิตที่มีความสำเร็จเริ่มต้นจากการก้าวแรกของคุณเองครับ ขอให้ทุกท่านนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความภูมิใจในตัวเองอย่างแน่นอนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ